เมืองอโยธยา ไม่เคยสิ้นซึ่งคนดี วันที่1 ตุลาคม พุทธศักราช 2511 ที่ริมน้ำหน้าวัดพนัญเชิง ก่อกำเนิดเด็กน้อยนาม ประทีปกระจ่างบท ด้วยวิถีการเป็นอยู่ริมน้ำแห่งเมืองอโยธยา เด็กชายประทีปกระจ่างบท ทำการศึกษาเล่าเรียนชั้นประถมจนจบที่โรงเรียนจีรศาสตร์วิทยา ปีพุทธศักราช 2523 และทำการศึกษาจนจบมัธยมต้นที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช 2526 และจบมัธยมปลายเมื่อ ปีพุทธศักราช 2529 ในโรงเรียนแห่งเดียวกัน จากนั้น นายประทีปกระจ่างบท ก็เริ่มเข้าทำงานที่บริษัท ผลิตภัณฑ์วิศวไทย เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริษัทผลิตภัณฑ์วิศวไทย คุณประทีปกระจ่างบท ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่บริษัทมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ปีพุทธศักราช 2549 คุณประทีปกระจ่างบท เข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหารสหภาพแรงงานผลิตภัณฑ์วิศวไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2557 ถึงพุทธศักราช 2560 ได้ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบ รุ่นที่สอง ในระหว่างพุทธศักราช 2562 ถึงพุทธศักราช 2565 ได้เป็นผู้พิพากษาสมทบรุ่นที่สี่ คุณประทีปกระจ่างบท สร้างคุณประโยชน์ให้กับทางบริษัทมากมาย ทั้งภายในบริษัทเองและงานสาธารณประโยชน์ภายนอกอีกมากมาย จึงนับว่า คุณประทีปกระจ่างบท เป็นบุคคลต้นแบบ ที่ใครๆควรนำไปเป็นแบบอย่าง ท่านสุภาพบุรุษ และสุภาพสตรีทุกท่าน ปรบมือต้อนรับ คุณประทีปกระจ่างบท รองประธานสหภาพแรงงานผลิตภัณฑ์วิศวไทย